โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคย Aonsunti Channel วันนี้เรามีภารกิจบางอย่างที่เราต้องทำกันคือ เราจะเอาไอ้เนี่ยโคเคน เดี๋ยวผมจะเอาโคเคนไป process แล้วเราจะเอาไปขายกัน โอเค เดี๋ยวแม่งเริ่มแบบว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว คือตอนแรกยังเป็นแบบว่าจกสายไฟอยู่เลย ขายกัญชาอยู่เลย ตอนนี้แม่งมาแบบ up ขึ้นมาขายโคเคนละ แล้วเรามาดูกันว่าเราจะรอดหรือไม่
ครบแล้วป่ะอ้น
ป้าใช่พี่รอบท้ายแล้วมาเราไป process กันดีกว่าโอเคผมต้องตัดช่วงที่ผมไป process ออกนะ เพราะว่าอาจจะมีคนมา stream snipe ผมได้ ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ผมต้องตัดตรงที่ผม process ออกอะเดี๋ยวเราเอารูปร่างหน้าตาของว่า แพ็คเสร็จแล้วมันเป็นยังไงเรามาดูกันว่ามันแพ็คเสร็จแล้วรูปร่างจะเป็นยังไงแต่ผมขอตัดออกนะช่วงที่ผมไปถึงอะเดี๋ยวจะ ตัดมาอีกช่วงที่คือช่วงขายดีกว่าโอเคเราไปเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
ขายปะอ้นสักคนละอันปะ
ได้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 มาดิ ไปเมืองเนาะพี่ mark จุดสักที่เดี๋ยวพี่เอาแบบมีคนเยอะ
ยังไงได้ได้ได้เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ๆไม่ได้ขายไม่ได้ขายยายานานแล้วด้วยดิ
ขายพวกนักเลงปะไอ้ตรงข้างหัวเมืองอะที่เมืองอะ จะมีพวกมีอะพวกแก๊งเตอร์อะ
มาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ผมกับพี่ชายพี่มารีผมเองเนี่ยว่าเดี๋ยวจะไป ขายโคเคนกันดูซิมันจะได้ราคาเท่าไหร่ผมกลัวมันจะจะราคาตกเยอะหน่อยเลยกลัวแบบว่าไม่ใช่กลัวราคาตกราคามันอาจจะ drop ลงมากว่าค่าปรับอะกลัวแม่งค่าปรับจะแพงกว่าเลยนี่ผมกลัวงั้นอะโอ้โหแล้วฝนตกด้วย ฝนตกด้วยพี่ชาย
ดีแหละ รถเองอัพเกาะปะ
ไม่ไม่ไม่ได้อัพเลยเลยพี่
แนะนำให้อัพเกาะก่อนเกาะสำคัญอะ
แต่ว่ามันจะช้าลงไม่ใช่หรอ
นิดเดียวไม่เยอะหรอกนิดเดียวนิดเดียว ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะเกาะมันต้องใช้หงใช้เหินอยู่แล้วเรื่องธรรมดา
ไหนตรงไหนพี่จุดที่พี่บอก
โอเค
เยอะเสียงหวอ
เออไม่ต้องกลัวมันไล่เคสอยู่ละ
ข้างล่างข้างล่างเห็นปะ
ไม่เป็นไรไล่เลยเราไปเลยเราไปเลย
มันใกล้มาก
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปกลัว อย่าไปที่เราจะยิ่งใหญ่อย่าบอกนะไม่มี เอ็น พี ซี อ่ะเคยมีเยอะไม่ใช่หรอ จุดประจำพี่เลยตรงเนี้ย
ไม่มีว่ะผมไม่มี
พี่ขายได้พี่ขายได้ ขายได้
คุณนึก
เอ้ยเชี่ยเกือบสามร้อยอ้นได้สองร้อยเก้าสิบเก้าสามบาท
เดี๋ยวไม่ผมขายไม่ได้วะเนี่ย
เนี่ยอีกตัวไงอีกตัวขายได้ปะ อีกตัวนี้ขายได้ปะลองขายยัง
ไม่
ได้ปะ
เปิดโหมดพูดคุยอะไรวะเนี่ย ระบบเปิดเปิดโหมดพูดพูดคุย
ลองปิดมันไว้ลองปิดมันเก็บ
อ่าเดี๋ยวลองดูมากดแล้ว
ที่ขายได้สองร้อยเก้าสิบสามไอ้เชี่ยเหลือสามร้อยโอ้
เอาเอาเงินแดงไปเก็บก่อนไหมพี่ เงินแดงเก็บก่อนไหม
ไม่เก็บ
เอ้าโดนหมดเยอะนะพี่ไม่เสียดายเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาวะ
คุณได้เปิดโหมดพูดคุยซ้ำเราได้อะไรของมันวะได้เปิดโหมดพูดคุยอย่าพี่ไปไปกระดาษเลยพี่เดี๋ยวผมไปตอมอมัน
ส่งโคเคนมาให้พี่ดิ ส่งมายัง
ให้ให้ผมขี่ไปใช่ไหม
กี่เลยกี่เลย เรียบร้อยกู reject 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 ไปใกล้เอาไปใกล้ ไม่ทันล็อกเอาไปตรงตรงตรงไม่ต้องมาข้างหน้าทางนี้ทางนี้ ตรงข้างหน้าข้างหลังมีเห็นปะ นานเดี๋ยว
ตำรวจมาไม่ทันมั้ง
ไม่ทันไม่ทันตรงนี้ไงก็มาไม่ทัน ได้ยินเสียงยกกันตัวไกลๆพูดอะ ปิดไฟอดปิดไฟ
นะครับ
เดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวนี้แหละ แต่รถเองอะไฟใต้ท้องรถอะ
กลัวกลัวเสียวตำกลัวแบบว่าสวนตำรวจจังเลย
ไม่สนหรอก สองร้อยกว่าบาทแล้วโอนไปเชียโคตรเยอะอะ
เยอะดิส่งให้ผมก่อนไหม <laughs> ไปเก็บก่อนไหมพี่เสียวๆอะ
ไปไปไปเก็บกันได้ปะ
มาเดี๋ยวอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจัดการเองมาพี่
ได้เลยน้องชาย
ค่าปรับเท่าไหร่พี่บอกผมหน่อย
ฮะ
ค่าปรับเท่าไหร่พี่
ไม่เยอะหรอก
ประมาณประมาณ
กันแดงเก็บประกัน
ฮะรถพี่ได้ปะล่ะ
โอเคพี่เก็บพี่ รถจอดดีๆที่รถจอดขวางทางต้องติดที่ไป
โอ้ยขอโทษทีครับผม
ครับ
รถแรงไปนิดนึงเหรอ
ครับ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 เย็นครับ
ได้ยิน โทษทีครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมไปซ่อมรถก่อนแล้วมีต้อง
ไม่ไม่เอ็งเอ็งไปเลยเอ็งไปเลยพี่จัดการเอง
ถ้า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 อะไรดีครับ มัน มันมันไม่ไกลเกินไปเหรอพี่ตรงนี้
นี่แหละ ก็จุดหากิน
ไหนคนเหรอพี่
เดี๋ยวดิใจเย็น เจรัตชอบมีไหมจะเอาไอสัตว์ไม่มี แต่ยังถึงเวลา เดี๋ยวกดกลับกันไหม ยังไม่มาอีกแหละ
คนขายหน้าห้องน้ำอยู่
เอา เฮ้ย เกินไปละ
ไปแถวอื่นก็ได้พี่
ไปไหน
เอ้ยเดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มาพี่น้องโสอะ ต้องปลอมตัวปะ
ไม่ต้อง ได้ปะ
คุณได้เปิดโหมดพูดคุยซ้ำ อะไรของมันวะ มันเดินหนีอะ
เปิดครั้งเดียวพอนะ กดใช้ทีเดียวพอเลย
โอเคโอเค
กดหยุดใช้ก่อนแล้วก็กดใช้ใหม่ที่มันให้มีกดอยู่ข้างล่างเห็นปะ แล้วกดใช้จะมีกดหยุด
ฮัลโหล
ว่าไงน้อง
อยู่ไหนครับ
ใช้ได้ปะ
พี่กำลังขายโคอยู่
ขายโคน
โคโคกเหรอ
โคเคน
สรุปใครได้ปะ
ไม่ไม่ได้พี่ เป็นไรวะ
ทำไมเป็นไรกินไหมพี่กินไหมพี่
มาขายยาผมหมดอายุเปล่าวะ
ไม่เกี่ยว
ได้ไหมพี่ได้ไหม
ไปนะ
มาแล้วด้วยพี่
โอ้โหใกล้พี่โจด้วยพี่โจพี่โจพี่โจ เชี่ยพี่โจไอ้สัส คน ไหวไหมถ้าไม่ไหวพี่
ไหวไหวพี่ไหว
ใช่ครับใช่ครับตามสองเนี่ย
เฮ้ยคุณตำรวจทำร้ายประชาชนนี่แล้วครับ
ทำไมผมทำไม ทำคุณทำไมโอ้โห ทำไมคุณตำรวจ
ผมขอโทษผมขอโทษ
แล้วโอ้โห
รถมันเด้งอ่ะ
โคตรกวนพี่ชายโคตรกวนเลย
ไหวปะโอ๊ย
ไหวไหวโอ้แต่พี่ไปกวนบาทาเขาเมื่อกี้ผมว่าจะไม่ไหวตอนนั้นน่ะ
สู้ๆน้องชายสู้ๆเองทำได้เดี๋ยวพี่
ได้เลยพี่ชาย
เองทำได้ ทำได้ ให้เขาเห็นว่าอ้นเป็นฟิตของของจริง
เข้าเข้าเข้า เข้ากระดาษได้ปะแล้ววนทางนู้น
ได้ได้ อย่าเบรกเยอะอ้นอย่าเบรกเยอะ ต้องไหลลื่นต้องไหลลื่นอย่าเปิดยางอย่าเปิดยางเดี๋ยวเขายิง อย่าเปิดยางอย่าเบรก อย่าเปิดยางให้เขาเยอะ
โอเคโอเคโอเค
อย่าเปิดหน้ายางให้เขาเห็นเยอะเลี้ยวลึกๆไว้ลึกๆไว้ เลี้ยวลึกๆไว้
โอเคพี่โอเค
อย่าเปิดหน้ายางเยอะ อย่าเปิดหน้ายางเยอะอ้นอย่าเปิดหน้ายางเยอะ เลี้ยวลึกๆหน่อย เลี้ยวลึกๆหน่อยเลี้ยวลึกๆหน่อย
ได้ได้ได้พี่
เลี้ยวลึกๆไม่ใช่ลึกแบบนี้ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตถามจริงโอ๊ต โอ๊ต โอ๊ตไม่ใช่ โอ๊ตไอ้โอ๊ต ไม่ใช่ ไม่เอาอย่างนี้โอ๊ตเลย
มันเลี้ยวยังไงวะพี่ วิ
โอ๊ต โอ๊ต โอ้ โอ๊ตเลย
ใจเย็นพี่ใจเย็น ผมมีแผนอยู่
แผนของเราก็คือวิ่งใช่ไหม
เตรียมตัวพี่
แล้วกูยาด้วย คนเลย อ้นเราต้องเล่นแง่แล้วเราต้องเล่นแง่เราต้องเล่นแง่เราต้องเล่นแง่
เพื่อนจอดเถอะยังไงก็ไม่รอดแล้วเพื่อน
รู้ได้ไงครับ
เราต้องเล่นแง่อ้นเราต้องเล่นแง่เราต้องเล่นแง่เล่นแง่อ้นเบรกเข้าชนเบรกเข้าชน
โอเคพี่โอเคโอเคโอเค ผม
เบรกเข้าชน
ไปทางมือไปทางมือ
จังหวะนี้แหละ อ้นเลยกู
ยอม ยอมไหมพี่ ยอมไหม
จังหวะนี้แหละอ้น
เดี๋ยวผมตามเอง
อยู่ไหนกันนะต้องการต้องการเหล็กกาโอน อยู่กะลัด
ไป
เห็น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  เฮ้ยเสียเตอร์ยิงไม่ออก
ทำไมเราไม่ได้วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจ
ทำไมเราไม่ได้วะ
โอ้ยคุณตำรวจใจเย็นครับโอ้ผมกำลังเนียนเลยครับ
โอ้โห
ใครเห็นผมครับเนี่ย
อืม
ใครครับใครเห็นผมครับผมกำลังเนียนเลยอะ
คือเพื่อนคุณฆ่าคุณเองอ่ะ
อ่ะใครใครฆ่าผมครับ
เพื่อนคุณ
โอ้โอ้ตายแล้ว
เหรอไม่เห็นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แล้วผมก็เลยกวาดตาดูอีกรอบเห็นไปยืนอยู่บนถังขาว
ไม่นะ โอ้ เกือบเนียนแล้วครับเมื่อกี้ ไม่น่าเลย โอ้ยโอ้ยพี่พี่มันรีบโอ้เข้าทำไม
ฮะ
เออพี่มารีบอกเขาทำไมอ่ะ
เจ๋งหมดคดีเมื่อไร
เออพี่มารีไม่น่าบอกเขาเลย
รถเจ๋งไล่ตอนไหนนะ เฮ้ยคุณเจ๋งรอก่อนนะ
คุณคุณโซจูครับสวัสดีครับ
ครับ
แบบนี้คะทำไมเป็นคนแบบนี้สิ่งไม่ดีนะคะทำแบบนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
หึ
ใช่ใช่ใช่
โอ้
โอ้
ว่าแต่
จริงเลยค่ะ
ว่าแต่เบิกรถป้ายทะเบียนอะไรครับ
ผมผม ผมแค่กินทุเรียนเองครับเขาจับผมเฉยเลย
โอ้แย่แย่ค่ะแย่ค่ะขอเบิกรถหน่อยค่ะ
คุณคุณตำรวจผมขอรับโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
ครับป้ายทะเบียนอะไรครับผม
คุณตำรวจขอขอรับโทรศัพท์หน่อยครับคุณโซจูนับเปิดรถผมหน่อย โซจูนับเปิดรถผมหน่อยครับ
เปิดไม่ได้
โอ้ ตายแล้ว
อ่าแย่เลย
โซจูน
โอเคมาแล้ว
ครับผมขอเดินเองได้ไหมครับคุณตำรวจ
ได้เลย
จะจะรีหูนิดนึงครับ
ผมฝากจักรยานหน่อยนะคุณตำรวจ
อ่ะเดี๋ยวไปเดินเองในสอนอดีกว่าเดี๋ยวผมให้
ได้ครับได้ครับ
โอเค
คุณตำรวจผมฝากฝากจักรยานหน่อยนะครับ
ได้เลยครับ หายไม่รับประกันนะครับ
โดนรวบดิรออะไรอะ
พี่มะลิครับไม่น่าบอกเขาเลย
ไม่ได้บอก
<laughs>
พี่บอกเขาว่าเขาไม่เห็นจริงๆหรอเขาบอกว่าเองอ่ะโดนจะโดนตมกระชากพี่บอกว่าไม่เห็นจริงๆหรอ
นั่น เออผมกำลังเนียนๆเลยครับ
พี่บอกให้เขารู้ว่าเออเองไม่ได้โดนตมนะไม่ดีอ่ะ
อ๋อ
เออ
ไม่น่าบอกเขาเลยครับ เฮ้ยเนี่ยคุณคุณโตเห็นไหมครับ
เถอะเว้ย
ผมจะไปหาน้องผมครับคุณโตครับเดี๋ยวรีบผมจะไปหาน้องผมครับน้องผมอะ
ฮะ ฮะ น้องน้องคนไหนน้องคนไหน
น้อยใจแล้ว ดำครับดำมิดครับ น้อยใจแล้วครับ
อ๋อ
น้อยใจแล้วครับ
งั้นบอกดำมานี่เลยเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ไม่ <laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปคนเดียวสงสารน้องผมครับ
โอเคมีแค่หลบหนีนะครับวันนี้
ครับครับครับจัดการเลยครับ
ห้าร้อยโอเคครับ ผมจ่าโตเป็นคนทำคดีนะครับ
ครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เออ ชัดเลย
เอ๊ะมาแต่ไหนครับมาแต่ไหน
อ๋อ
ไปดูแลดิ
มาแต่ไหนมาแต่ไหนชื่อชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
อ่าชื่อชื่อชื่อมาเลยครับผมพี่ใหญ่
มาแล้วดำเลย
เอ๊ะ สองคนใครสองคนใครมามาแต่มาแต่
ผมโอนครับผมโอนครับ
ครับขอโทษนะขอโทษแทนพวกนี้ด้วยนะ
ใจแท้ เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเครียดดิ
ไป
อ่ะเดี๋ยวคุณเดี๋ยว
หมาต้องการพักผ่อนว่ะ
เดี๋ยว
ครับ
Un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta ama un shuka i taka un shaka ta ama.